สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังจากทางสถานีวิทยุจุฬาและท่านผู้ชมที่ชมจากทาง Facebook และ YouTube cu radio Channel ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบตัวเราค่ะ รายการนี้สนับสนุนโดย ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมีท่านอาจารย์ทวีวงศ์ศรีบุรี และดิฉันสุชนา ชวนิชย์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ค่ะ ก็ช่วงเดือนที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นหัวข่าวนะคะ ข่าวที่พาดไว้ว่าโอ้ยเนี่ย ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลัง มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของวาดะหรือองค์กรต่อต้านสารกระตุ้นของโลกที่เขาจะแบนเกี่ยวกับในเรื่องของการที่เราจะส่งนักกีฬาไทยไปร่วมในการแข่งขันระดับนานาชาติ วันนี้เราก็จะมาคุยกันว่า เอ๊ะการแบนของวาดะเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรและจะมีผลกระทบต่อประเทศไทยหรือแม้กระทั่งในการที่เราจะส่งนักกีฬามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเข้าร่วมในต่างประเทศมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุธนะ ติงศภัทิย์ท่านอาจารย์ตอนนี้เป็นผู้ช่วยอธิการบดีงานด้านการพัฒนานิสิตในภารกิจด้านกีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับผมครับ
ค่ะ อาจารย์ขาก่อนอื่นก็คงอยากจะถามอาจารย์เลยว่าเอ๊ะ วาดะเนี่ยจริงๆมันมันคืออะไรคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
วาดะก็คือองค์กรระดับโลกนะครับที่จะควบคุมเรื่องของการใช้สารต้องห้ามหรือว่า
ค่ะ
สารที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการกีฬาชื่อชื่อเต็มๆของเขาก็คือ World Anti-Doping Agency ก็คือดับเบิลยู
อืม
เอ ดี เอ นะครับก็คือถ้าชื่อภาษาไทยเราจะเรียกว่าองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลก
อืม อื
ครับผม
มค่ะอาจารย์แล้วโอ้โหไม่ใช่แค่เห็นว่าดูข่าวอะนะคะ
นะ ครับ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยที่โดนเนาะ
อ่า
อินโดนีเซียก็โดนเกาเกาหลีเกาหลีเหนือก็โดนอะไรเขาเขามีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลมากถึงขนาดที่สามารถที่จะแบนเราไม่ให้เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แบบว่าธงชาติไทยขึ้นในกีฬาระดับนานาชาติเลยเหรอคะอาจารย์
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับคือในการแข่งขันกีฬาระดับโลกหรือระดับสากลต่างๆเนี่ยจะมีองค์กรเนี้ยเข้าไปสอดส่องเข้าไปดูแล
ค่ะ อืม
เรื่องของการใช้สารต้องห้าม
อืม
เพื่อควบคุมนะฮะอันนี้เป็นหลักจริยธรรมทางการกีฬาโดยทั่วไปเลยครับว่าเรื่องของ
อืม
การที่นักกีฬาแต่ละประเทศจะมาแข่งขันกันต้องมาแข่งด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
ค่ะ
มาแข่งขันด้วยสปิริตของนักกีฬาไม่ใช่มาด้วยสารเคมี
อืม
มาด้วยพลังพิเศษ
อืม
นะเพรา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 ะเมื่อพิสูจน์แล้วสุดท้ายเนี่ยนะฮะการใช้สารกระตุ้นเนี่ยส่งผลต่อนักกีฬาครับ
อืม
ทำให้เป็นมะเร็งทำให้ตอนอายุมากๆของนักกีฬาเนี่ยแย่เลยครับนะฮะอันนี้ซึ่งซึ่งซึ่งก็มาเพื่อควบคุมความถูกต้องของของของกีฬาครับผมครับ
อืม อืมค่ะ คือตอนแรกเปิ้ลนึกว่า เออ คือแต่ละการแข่งขันเนาะ อย่างโอลิมปิก เอเชียนเกมเนี่ย
ครับ
เราก็รู้ว่าเขามีการควบคุม อ๋อ แต่องค์กรนี้เขาจะควบคุมดูอีกทีหนึ่งทุกๆอัน
ทุกๆเอ่อ ครับ
คราวนี้เนี่ยอาจารย์ขาในการแบน
ครับ
เอ่อประเทศไทยเนี่ย
อือฮึ
เปิ้ลอ่านดูเนี่ยมันมีอยู่ สามสี่ หัวข้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่มีผลกระทบกับเราโดยตรงเลยอาจารย์ช่วยอธิบายให้ละเอียดเพิ่มเติมได้ไหมคะค่ะ
ครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงครับผมนะฮะจากจากจากข่าวของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะฮะซึ่งซึ่งสรุปได้ดังนี้นะครับก็คือมีสี่ส่วนที่ที่เขาอะดู
อืม
สามสี่ ประเทศนี้แล้วก็มาเตือนประเทศในเอเชียให้รีบปรับปรุงเสีย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะอันแรกเลยก็คือเรื่องของข้อห้ามของเขานะฮะก็คือเอ่อเอ่อเอ่อเรื่องของ audit โปรแกรมหรือว่าโปรแกรมการตรวจสอบว่าว่าในแต่ละประเทศเนี่ยตรวจสอบการใช้สารกระตุ้นของนักกีฬาไหม
อืม
นะฮะแต่ละประเทศเนี่ยจะมีองค์กรของตัวเองนะครับซึ่งดูแลการใช้สารกระตุ้นของแต่ละประเทศอย่างเช่นของไทยก็มี
ค่ะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมีหน่วยงานหนึ่งนะครับที่จะไปตรวจดูนักกีฬาว่าซ้อมที่จะไปแข่งขันรายการนั้นรายการนี้เนี่ยได้ควบคุมตัวนี้ไหม
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเราเคยมีเคสขออนุญาตยกเป็นเคสแล้วกันนะครับการไปแข่งขันซีเกม
ได้ อืม
นะฮะแล้วเราก็ตรวจพบว่ามีสารกระตุ้นอยู่ในปัสสาวะของนักกีฬานะฮะเขาก็ให้เวลาหนึ่งเดือนนะฮะการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ให้เวลาหนึ่งเดือนจนกระทั่งถึงสนามบิน
ค่ะ อืม อืม
นะฮะก็ไปตรวจก่อนเดินทางพบว่ามีสารกระตุ้นจริงเราก็ห้ามนักกีฬาคนนี้เดินทางเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะถ้าเราไปถึงนู่นแล้วนะฮะก็โดนทีนี้โดนสากลจับเราก็เลยควบคุมกันในประเทศก่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญที่แต่ละประเทศจะต้องให้เกียรติแล้วก็ควบคุมกันเองเพื่อความปลอดภัยนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลกับนักกีฬาในบ้านปลาย
อืม ค่ะ อื
นะครับ
ม ค่ะ
อ่ะโอเคครับทีนี้มาถึงธรรมนูญตรงของวาดะนะครับที่ไทยโดนลงโทษเนี่ยมันมีสามส่วนส่วนแรกคือ
อา
Audit Program เขากำลังตรวจสอบอยู่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้เขาจะรายงานว่าตรวจสอบแล้วเรียบร้อยดีหรือไม่เรียบร้อยหรืออะไรก็ตามซึ่งซึ่งยังรอรอรอผลก่อน
อืม อือฮึ อืมค่ะ
นะครับ ส่วนที่สองก็คือเรื่อง continuous monitoring นะครับโปรแกรมอันนี้ไทยผ่านแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืมมันคืออะไรคะอาจารย์คะ
เอ่อคือโปรแกรมตัวนี้เขาจะควบคุมเรื่องของการที่จะดูแลการที่จะควบคุมนักกีฬาเรานะฮะเช่นเช่นนักกีฬาเพื่อติดทีมชาติปั๊บ
อืม
เป็นหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทยจะต้องมาให้ความรู้ว่ากินยังไงถึงจะปลอดภัยจากสารกระตุ้น
อืม
ใช้ยาอย่างไรจึงจะปลอดภัยจากสารกระตุ้น
อืม
รวมทั้งเก็บไปจนถึงวันแข่งนะครับผมทำอย่างไรอันนี้อันนี้อันนี้คือที่เป็นหน้าที่ของการ
อือฮึ ค่ะ
หน่วยงานเนี้ยนะของการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนอันที่สามที่บอกว่าอีกสี่เดือนถึงจะพ้นได้เนี่ยนะครับก็คือพรบหรือพระราชบัญญัตินะครับควบคุมการใช้สารต้องห้ามของเรานะฮะของเราเนี่ยใช้เมื่อปีสองห้า
อืม
เอ่อ สองห้าห้าห้านะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีตัวใหม่ออกมานะครับชื่อว่าวาดะโค้ดนะครับสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ อืม
ซึ่งมันมีเนื้อความที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ
ค่ะ
เอ่อซึ่ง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 เขาบอกว่าไอ้ไอ้พรบเราตัวเนี้ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานของ
อ๋อเราต้องอัปเดตของ
ประมาณอย่างนั้นแหละครับผมนะฮะ
อืมค่ะ
ซึ่ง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 ใจความสำคัญตรงนั้นเนี่ยก็คือหนึ่งคือหน่วยงานเขาเรียกอะไรนะฮะควบคุมสารต้องห้ามเนี่ยต้องไม่สังกัดการกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม ค่ะ
ต้องออกมาเป็นองค์กรอิสระ
อืม
เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้ทุกหน่วยงาน
ค่ะ อันนี้ อันนี้อาจารย์โทษที
ครับ
คือบ้านขอเอ่ยชื่อนะ ที่เขาบอกว่าของ
ครับ
เอ่อ การกีฬาแห่งประเทศไทยที่มีมหาลัยมหิดลที่เป็น
ครับ ศูนย์อยู่ใช่ครับ
คนศูนย์ตรวจสอบ อันนี้คือเขาต้องการให้แยกออกมาเลยเหรอคะ
ใช่เป็นหน่วยงานอิสระเลย
เพราะว่าเขากลัวว่ากกทจะไปควบคุม
ไปควบคุมได้
แล้วเราแยกได้ไหมอาจารย์
ไปสั่ง
อย่างนี้ก็คือว่า
ก็อยู่ที่พรบอยู่ที่ท่านวิษณุเครืองามท่านรองนายกรัฐมนตรีกำลังจะช่วยที่จะทำให้แยกออกมาเป็นองค์กรอิสระเหมือนกับหลายๆหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระในประเทศไทย
อ๋อ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
นะครับแต่ว่าไอ้โดปปิ้งเนี่ยมันไม่ใช่หน่วยงานใหญ่มันก็เลยไม่ถูกแยกออกมาเป็นองค์กรอิสระเสียที
อืม อืม
พอมันไม่ได้แยกมันก็เลยไม่เข้ากับวาดะโค้ดสองศูนย์สองหนึ่ง
อ่า ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใช่ไหมคะอืมค่ะ
ใช่ครับผมนะซึ่งซึ่งซึ่งเขาเขาเป็นห่วงไงครับว่าอย่างนี้เกิดมีนักกีฬาขอโทษนะครับอย่างบางมหาวิทยาลัยแล้วเกิดสามารถไปสั่งการไอ้หน่วยโดปปิ้งได้
อืม อืม อือฮึ
มันก็จะทำให้เอ่ออะไรอะเอ่อผลตรวจออกมาเป็นลบแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่เป็นลบสมมุตินะฮะ
เป็นอ่า อืม โอเคค่ะ
ก็ก็ก็ต้องออกมาเป็นอิสระเพื่อความปลอดภัยของทุกๆหน่วยงานแต่แม้บ้านเราองค์กรอิสระก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
อ่า ใช่อาจารย์
เพราะว่าสตังเอ่ยอะไรเอ่ยมันใช้เยอะนะครับไอ้ไอ้
ถูกต้อง
doping control center เนี่ยครับผมฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วอาจารย์แล้วก็
<laughs> ครับ
แต่ แต่ แต่ถามนิดนึงเห็นเขาบอกว่า
ครับ
เออ เนี่ย เตือนเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย แต่ทำไมเราไม่เห็นกระเตื้องทำอะไรเลย
อืม
เขาเตือนเรามานานแล้วเหรอคะอาจารย์
<laughs>
เรื่องนี้
จริงๆจริงๆเขาก็คงจะเตือนมานะครับเพียงแต่ว่าเราก็การขับเคลื่อนหน่วยงานราชการ
อื
ยิ่งองค์กรเป็นแบบนี้ก็จะเดินงานค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับผมว่านะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับผม
ม อื ม ค่ะ ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้น
ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
พอพอออกข่าวเป็นอย่างนี้ปุ๊บ สามสี่ เดือนก็น่าจะเสร็จเนาะ สองปีค่ะ
ครับผมฮะ
อาจารย์แล้วอันเปิ้ลเห็นอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าโอ๊ยสมมติถ้าเกิดแต่เราก็หวังนะว่า
ครับ ครับ
สามสี่เดือนข้างหน้ามันโอเคแต่ถ้าไม่เรียบร้อยขึ้นมาเนี่ยนั่นคือเราส่งนักกีฬาได้แต่ว่าถ้าเขาได้เหรียญธงชาติจะไม่ขึ้นไม่มีเพลงชาติเอาถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
อืมจะเรียบร้อยใช่ครับ โอ้โห ก็ นะ ใช่ครับ ครับ ครับ มีสี่ข้อห้ามครับ
ค่ะ
หนึ่งเอ่อคณะกรรมการนะฮะหรือเอ่อคณะเรียกอะไรสมมุติว่ากีฬาชนิดหนึ่งเรามีผู้แทนไปเป็นสหพันธ์ในระดับนานาชาติ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาจะห้ามปฏิบัติงานหนึ่งปีเลย
อืม
นะฮะ ข้อข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองนะฮะเอ่อเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ
ในประเทศนั้น
ในประเทศที่จะขอในช่วงนี้แต่เช่นขอมาก่อนแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อมาจัดวันนี้
ๆค่ะ อ่า
อันนี้คนละเรื่องกันนี้ถือว่ามันผ่านผ่านกระบวนการมาก่อน
อ๋อ ค่ะ อื
แต่ถ้าวันนี้จะยื่นขอเพื่อจะจัดปีหน้าเนี่ยถูกแบนในการที่จะขอจัด
ม แบน อ๋อแต่เพราะว่าตอนนี้เราก็คงไม่จัดนะเนอะเพราะมีโควิดหรือเปล่าอาจารย์ใช่ไหม
นะครับ <laughs> ครับผมนะฮะแล้วก็ห้ามใช้ธงชาตินะฮะแล้วก็
ค่ะ อ่ะ ทำไทยธงชาติอืม
วาดะเขาจะมีงบประมาณสนับสนุน
อืม อืม
ก็จะอดรับเงินสนับสนุน
อ๋อเขามีเงินสนับสนุนด้วยนะคะ
นะครับ ในการในการที่จะตรวจโดปปิ้งในการที่จะอะไรต่ออะไรครับ
อ่า ค่ะแต่แต่ในความความความคิดเห็นของอาจารย์จากประสบการณ์อาจารย์อาจารย์คิดว่าประเทศเราน่าจะโอเคมากภายใน
นะฮะ
สามสี่ เดือนตั้งต้นทุกอย่าง
เอ่อก็อยู่ที่เรื่องของประมวลกฎหมายเรื่องของอะไรนี้ซึ่งซึ่งซึ่งเกินความสามารถทางทางด้านการกีฬาแต่ว่าจริงๆแล้วก็นักกฎหมายไทยก็จะเก่งน่าจะช่วยเหลือได้
อืม
นะฮะอันนี้อันนี้เป็นเป็นปัญหาเรื่องของ
ค่ะ
process มากกว่าครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์มันจะมีกีฬาใหญ่ๆ
ครับ
เอ่อเช่นอะไรบ้างคะเอ่อโอลิมปิกฤดูหนาวเราคงไม่ค่อยส่งเท่าไหร่เนาะ
จริงๆก็มีนักกีฬาที่ส่งอยู่นะครับ
นี่ ถ้าตรงเนี้ยอาจจะสุ่มเสี่ยงนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เร่งภายใน สามสี่ เดือนนี้จะทำสำเร็จก็น่าจะได้อยู่
ค่ะ แล้วเอเชียนเกมเอเชียนเกมของเรา
เอเชียนเกมยังครับผมฮะ
ยังใช่ไหมคะ
จะมีก็ซีเกมเดิมกำหนดไว้ปลายปี
อืม
นะฮะที่ผ่านมาธันวาที่ผ่านมาแต่ขอเลื่อนเป็นปลายปีหน้านะฮะที่เวียดนาม
อืม อ่าค่ะ
นะฮะแต่ว่าก็ยังรอดูอยู่นะฮะซึ่งซึ่งสถานการณ์หลายๆประเทศก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คงยัง
อ่า อืม
ไม่สามารถเริ่มได้ง่ายๆครับผม
อื มค่ะก็คิดว่าเราคงน่าจะสะสางเรื่องนี้ให้ให้เสร็จโดยเร็วอะเนอะอาจารย์นะคะเราจะได้ส่งนักกีฬา
ฮะ ดีครับ สมควรครับได้ครับอืม
ไปได้คราวนี้เมื่อพูดถึงพวกยาโดปอะไรต่างๆแล้วอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับ
ในปัจจุบันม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 ีสารต้องห้ามสารกระตุ้นพวกเนี้ยมันมีพวกอะไรบ้างคะใหญ่ๆมีตัวยาอะไรบ้างคะ
อ๋อ จริงๆเนี่ยมันแบ่งกลุ่มไว้ค่อนข้างเยอะนะครับมีทั้งหมดเนี่ยโอ้โหเป็นกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะฮะคือสารที่ประเภทแบบว่าเป็น
ค่ะ
anabolic เป็นเปปไทด์ฮอร์โมนเป็นอะไรเนี่ยนะครับเราเราเรียกว่าเป็นรหัส S สิงคโปร์เนี่ยืนะตัว
อ ม
S เนี่ยนะครับ
อืม
มีทั้งหมดเนี่ยเออเก้าตัวอ๋อสิบตัวครับ S ศูนย์ถึง
โอ้โห
เอส เก้า
โอ้โห ค่ะ
นะครับเป็นกลุ่มตัว M เนี่ยนะครับอีกสามตัวนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นสาร beta blocker นะครับเป็นตัว
อืม
P อีกหนึ่งตัวมีทั้งหมดสิบสี่ตัว
อืม
แบ่งเป็นสามกลุ่ม นะครับซึ่ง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 รายละเอียดจะเยอะมากนะฮะจะใช้เวลาเยอะนะครับเอาเป็นว่านักกีฬาเนี่ยจะได้รู้จะได้เรียนรู้ในเรื่องตรงนี้เมื่อเขาเข้าโปรแกรมในการที่จะเป็นนักกีฬา
อืม เยอะมากอาค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างพวกบางทีเนี่ยเอ่อ เขาจะมีการเป็นห่วงกังวลมากในเรื่องของการกินอาหารถึงแม้เขาไม่ตั้งใจจะยาโด๊ปอะ
อ่า ใช่ครับอือฮึ
แต่ มันได้ยินอะอย่างบางทีนักกีฬาว่ายน้ำเขาบอก
ครับ
เขาบอกอุ๊ยเนี่ยเดี๋ยวถ้ากินเนื้อหมูเนื้อวัวที่แบบบางทีพวกนี้ถูกสารก็
อ่า ปิ้งย่างเยอะๆครับก็มีโอกาสมีโอกาสครับผมแต่ว่าวิธีการก็คือ
ใช่ๆมี พวกนี้มันมันเป็นไปได้ไหมอาจารย์ ค่ะ
เออเราอย่ากิน แบบนั้นนะทุกวันหรือทุกมื้อ
อืม
<laughs> เราก็ต้องสลับทานอาหารอย่างอื่นบ้างนะครับจริงๆอาหารไทยหลายๆอย่างก็มีประโยชน์อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะเราก็ไปนิยมอาหารต่างประเทศ <laughs> ปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมากไปก็อาจจะทำให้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 มีความไม่ไม่สมดุลในร่างกายนะครับ
อื มค่ะ อา อย่างหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยพวกเกาหลีพวกเนี้ยจริงๆก่อนแข่งไม่ควรหรือเปล่าอาจารย์
ครับ <laughs> ครับ ก็จริงๆก็ทานได้แต่ว่าแหมไม่ใช่ทานทุกมื้อครับผมนะฮะเพราะว่ามันบางทีเนื้อสัตว์เขาก็ใช้สารเคมีที่จะช่วยทำให้มัน
อา <chuckles> ค่ะ
มันได้เร็วขึ้นหรือว่าเร่งโตเร่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะมีผลกับกับนักกีฬาเหมือนกันไปตรวจ
อืม
สารโดปปิ้งก็จะพบออกมาเหมือนกัน
พบอา
นะฮะ
เอ๊ะอาจารย์
<laughs>
มันจะนี่นี่ส่วนตัวเองที่สงสัยอย่างพวกโสมพวกเนี้ย
ครับ ครับ
มันมันมันมียาสารกระตุ้นไหม
ก็อาจจะนะฮะแต่ว่าอันนี้พอดีขอโทษไม่ได้ไม่ได้ทำการศึกษาจริงๆก็ไม่สามารถตอบได้ว่าว่ามันมันจะจะตรวจเช็คเจอไหมใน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 เรื่องของโดปปิ้ง
อา อ
นะฮะแต่คิดว่าน่าจะมีมีมีอะไรที่เป็นประโยชน์หรือเป็นอะไรต่ออะไรอยู่เหมือนกันนะครับ
ื ม ค่ะ
เช่นช่วงที่เราหนาวหนาวเนาะเราทานโสมเข้าไปมันก็ทำให้เราร้อนแล้วก็อบอุ่นขึ้นมาได้
อา ใช่ๆแต่ไม่รู้จะทำให้เราแบบว่าโอ้แข่งได้แบบอืมได้เหรียญวิ่งเร็วอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะอาจารย์
<laughs> ครับ ใช่ ใช่ครับนะฮะครับได้ครับ
แต่พวกวิตามงวิตามินพวกนี้ล่ะคะอาจารย์
เอ่อส่วนใหญ่อาหารเสริมเนี่ยโดยปกติที่เป็นพื้นฐานทั่วไปเราก็สามารถให้นักกีฬาทานได้นะครับในปริมาณที่ไม่มากนัก
อืม ค่ะ
นะฮะพอสมควรนะฮะไม่ใช่โอ้โหทานกันแบบเป็นเป็นอาหารหลักอะนะครับผมทานเสริมเนี่ยคิดว่าไม่มีปัญหานะครับทีมกีฬาใหญ่ๆเช่นบาสเกตบอลฟุตบอลวอลเลย์บอลอะไรพวกเนี้ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
พวกอาหารเสริมหรือโภชนาการไม่ค่อยจะมีปัญหามากนักนะฮะปัญหาที่เคยพบกับนักกีฬาก็คือพวกนักกีนักกีฬาประเภทลดน้ำหนัก
อืม
นะครับกีฬาที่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 ต้องควบคุมน้ำหนักนะฮะเช่น
อาๆค่ะ
เทควันโด
ค่ะ
ยูโด คาราเต้โด
อืม
มวยพวกนี้นะครับต้องต้องซ้อมหนักด้วยแล้วก็ต้องห้ามน้ำหนักขึ้นด้วยกินก็ไม่ได้ด้วยพวกนี้
ใช่ๆ
มันจะทำให้เกิด disbalance
อ๋อ
คือออกกำลังกายหนักมาก
อืม
แต่ว่ากินข้าวไม่ได้
อืม
เพราะถ้ากินเข้าไปน้ำหนักจะขึ้น
เกิน
อย่างนี้นะครับก็ก็เป็นปัญหาอาจต้องใช้นักโภชนาการมาช่วยในการที่จะเตรียมปริมาณสารอาหารให้เพียงพอ
ใช
นะฮะก็มีนักกีฬาของเราที่ที่มีปัญหาพวกนี้นะครับ
่
ลดน้ำหนักแล้วก็ไปแข่งแล้วก็บาดเจ็บ
อืม
ลดน้ำหนักไปแข่งแล้วก็บาดเจ็บผมว่าผมก็เลยบอกเขาว่า น่าจะต้องหาโภชนากรมาเตรียมแล้วล่ะเพราะว่าคุณออกกำลังกายหนักมากเลยแต่คุณกินได้เท่านี้เพราะว่าถ้าคุณกินเข้าไปเท่านี้น้ำหนักคุณเกินพิกัด
อืม อืม ใช่ๆเปิ้ลเห็นเห็นพวกนั้นแล้วแบบสงสารน้อง
ครับอันนี้นะ
ๆเขานะคะ
ครับ
โอ้โฮ แบบกินไปได้นิดหนึ่ง บางทีเปิ้ลแอบนะ
<laughs> ครับ
ดูชั่งตัวเองเหมือนกันกินไปมื้อหนึ่งปุ๊บ
ครับ
อุ๊ย น้ำหนักขึ้นมาตั้ง หนึ่ง กิโล แน่ ตายแล้ว ถ้าพวกนี้ต้องคุมน้ำหนักนี่
ครับ ฮะ
ลำบากเหมือนกันเลยนะคะ
ฮะ มีมี เรื่องตลกครับผมคือท่านเป็นผู้จัดการทีมนักกีฬา
อือฮึ
ดีใจลูกศิษย์ชนะ
อือฮึ
จะรีบพาไปเลี้ยง
อืม
เขาบอกว่าไม่ได้ห้ามกินเพราะพรุ่งนี้เช้าต้องชั่งน้ำหนักต่อ
<laughs> เออค่ะ
<laughs> นะครับ
อาจารย์ขา คราวนี้เอามาใกล้ตัวบ้าง
ครับ ครับ
นักกีฬาในระดับมหาลัยของเราเนี่ย
อืม
เมื่อพูดถึงยาโด๊ปพวกเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาจุฬาเคยเจอบ้างไหมอาจารย์
เรายังไม่พบใหญ่ๆแบบนั้นนะครับเพราะอะไรหนึ่งคือรายการของเราเนี่ยเป็นรายการไม่ไม่ใหญ่นัก
อืม ค่ะ
นะฮะการที่จะใช้สารกระตุ้นพวกนี้นะในเด็กก็จะน้อยลง
อ
นะฮะเพืราะว่ารายการมันไม่ได้แบบแหมเป็นเอ่อเหรียญเหรียญระดับโอลิมปิกระดับอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นเขาเรียกอะไรฮะรางวัลจูงใจมันไม่ทำให้เด็กเนี่ยหลุดออกจากใจคุณธรรมจริยธรรมได้
ม อืม อา ก็โชคดีเนาะอาจารย์ถ้ารางวัลจูงใจเยอะเนี่ย
ก็โชคดีครับ
อาจจะ
ใช่แต่ว่าเราก็มีการ
ได้
อบรมเตือนกันทุกครั้งก่อนไปการแข่งขันกีฬานะฮะเราก็จะเชิญทางทีมแพทย์มาให้คำแนะนำเรื่องของการใช้ยาเรื่องของการอะไรต่ออะไร
อืม ค่ะ อืม อืม อื
นิดหนึ่งนะครับเช่นบางทีเขารู้สึกไม่สบายเขาเคยกินยานี้อยู่แต่ช่วงแข่งอาจจะกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ม ค่ะ อื
ก็ก็ก็มีการเตือนมีการแนะนำแล้วก็ให้เด็กเนี่ยเอายาที่มีเนี่ยไปให้ทางแพทย์ดูอะไรอย่างเงี้ยมีครับมี
ม ค่ะ อื ม ค่ะ ก็โชคดีนะคะที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเอ่อมีอาจารย์เนาะที่นำทีมคอย
นะฮะ ครับ ครับ มี
คอยควบคุมตรงนี้อยู่ด้วย
ครับแล้วก็ทางศูนย์สุขภาพจุฬาก็ดูแลเด็กๆได้ดีนะครับแล้วก็เป็นที่
อา ค่ะ
ก็เรียกอะไรนะครับเป็นเป็น friendly กับเด็กนะครับผมเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะกล้าเข้าไปถามเข้าไป
อืม อ๋อ
รบกวน
ดีค่ะ เอ๊ะแต่ถ้าในระดับ
นะฮะ
ถ้าเกิดกีฬามหาลัย ไม่ใช่ของเราเนาะของคนที่อื่นเขาก็เจอกันบ้างประปรายใช่ไหมอาจารย์
ครับ อ่ามันก็มีบางส่วนครับผมที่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 เขาอาจจะทุ่มเทมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ก็มีแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะควบคุมกันเพราะว่าจริงๆเรื่องของโดปปิ้งเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ
อืม อืม
คือการแข่งขันกีฬาเนี่ย ความบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม
นะครับอย่างของจุฬาเนี่ยเราก็บอกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจนักกีฬา
อืม
นะครับซึ่งเป็นคำขวัญที่เราใช้ในการแข่งขันมานานแล้วก็เราก็ใช้ทุกครั้งนะว่านักกีฬาของเราเนี่ยจะต้องมีน้ำใจนักกีฬา
อือฮึ
ชัยชนะที่เหนือกว่าเหรียญทองก็คือ
อืม
น้ำใจนักกีฬา
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ไอ้ที่จะมาทานยาเพื่อให้ฉันได้ชนะเนี่ยก็จะลดลง
ก็ลอง อา
ครับผม
โอเค แหม ดีใจมากเลยค่ะ
ครับ
คราวนี้อาจารย์ขา ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านหลายคนเนี่ย เขา เขาทราบเกี่ยวกับเรื่องโด๊ปเรื่องอะไรต่างๆแต่เขาคงสงสัยเหมือนกันว่า
ครับ
เอ๊ะ เวลาตรวจโด๊ปเนี่ย
ครับ
เขาตรวจกันยังไงคะอาจารย์คะ อาจารย์ช่วย ช่วยยกตัวอย่างได้ไหมคะ ขึ้นมาปุ๊บต้อง
ครับเคยมีลูกศิษย์โดน
เข้าห้องน้ำไปปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ่าค่ะ
โดนตรวจเหมือนกันครับผมก็ต้องพาไปนะครับ
อืม
คืออย่างแรกเลยคือนักกีฬาอยากไปคนเดียว
อืม
เพราะว่าเวลาที่ปัสสาวะใส่ขวดแล้วเนี่ยต้องมั่นใจว่าอันนี้คือปัสสาวะของเรา
อ๋อ
อย่าให้เอาสารอื่นมาเติมในขวด
อ๋อนี่อาจารย์คือแนะนำว่าห้ามให้นักกีฬาเราไปคนเดียว
อะไรอย่างเงี้ย ให้ใช่
ต้องไปกันสองคน เพื่อมีพยานเนาะ
ใช่ครับมีเพื่อนไปเป็นพยานหรือเราอะตัวครูอะไปด้วยเป็นพยาน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โค้ชไปด้วยเป็นพยานนะครับนะฮะอันนี้คือเรื่องสำคัญมาก
อืม อืม
ที่ที่จะต้อง ต้องไปนะครับอันที่สองก็ต้องปัสสาวะให้ได้ในปริมาณที่เขาต้องการนะเพราะเขาจะเก็บสองขวด
สองขวด แล้วถ้าปัสสาวะไม่ได้ล่ะอาจารย์
นะฮะ
กิน เขาให้กินน้ำมะ
<laughs> ให้ดื่มน้ำเปล่าครับมีน้ำเปล่าไปนะฮะก็ต้องเอาน้ำเปล่าของเราไป
ค่ะ แต่มันไม่ไดลูทนะอาจารย์ มันไม่ไดลูท
<laughs> ก็เอาน้ำเปล่าของเราไปด้วยนะแล้วก็ดื่มให้มากพอแล้วก็ปัสสาวะให้ได้สองขวดเพราะว่าเขาจะใช้ขวดหนึ่งเนี่ยมาใช้ตรวจ
ค่ะ
ขวดสองจะถูกเก็บไว้ถ้ากรณีเป็น
อืม อืม
positive แล้วเราร้องขอเขาจะเอาขวดสองมามาตรวจอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าไม่ได้มีอะไรไปผสมครับ
อื ม ค่ะ อ๋อค่ะ
<laughs> ฮะแล้วก็
แต่ว่าโดยปกติอย่างเอาใกล้ๆตัวเราอย่างกีฬาแข่งกีฬามหาลัยเนี่ย
ครับ
เขา เขาจะสุ่มหรือว่าเขาปกติ
มี สุ่มฮะ
อ๋อสุ่มเขาเลือกสุ่มยังไงอาจารย์เออ
ครับคือ อ่าส่วนใหญ่แล้ว
คนที่ได้เหรียญเยอะๆ
ส่วนใหญ่แล้วก็คือเอ่อผู้ที่ได้เหรียญรางวัลนะฮะคนที่ชนะที่หนึ่งคนที่ชนะ หลายรายการหรือในทีมหนึ่งทีมแล้วตัวเนี้ยเล่นเด่นมากเลย
อืม อืม
วิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาไม่หยุดเลย
อืม
อย่างเงี้ยเขาจะขอขอขออนุญาตเอาไปตรวจ
อืม
นะครับ เพราะว่าดูรู้สึกว่าแหมทำไมคุณเล่นได้ดีเล่นได้ไม่หยุดเลยเขาเรียกว่าอะไรนะฮะภาษาเด็กๆเรียกดีดเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม เอ่อพละกำลังมหาศาล
ใช่ครับผม
โอเค
<laughs> เขาก็จะต้องเอาไปเช็คว่าเอ๊ะทำไมถึงได้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
แต่ในในในความเป็นจริงแล้วการตรวจเนี่ย ราคาค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ น้ำยาชุดตรวจชุดหนึ่งเนี่ยตกหมื่นกว่าบาทนะครับ
โอ้ยนี่ขนาดเราว่าเราโควิดชุดตรวจนี่ยังแพงนะนี่หมื่นกว่าบาทเลยอาจารย์
<laughs> ฉะนั้น <laughs> ครับนะฮะก็ต้องก็ต้องทำการ เก็บ ร้อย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 ตัวอย่าง
ค่ะ
แล้วก็สุ่มไปตรวจเพียงแค่สิบหรือยี่สิบตัวอย่างไม่สามารถตรวจทั้งร้อยตัวอย่างแล้วครับ
อืม อื
นะฮะ
ม
อันนี้ก็เป็นปัญหาของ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 โดปปิ้งเหมือนกันนะฮะ
อืม
จริงๆถามว่าเราอยากตรวจหมดไหมนะฮะโดยหลักการที่ถูกต้องก็ต้องเก็บก็ต้องตรวจหมด
อืม
แต่ในความเป็นจริงก็หลายแสน
ใช่
<laughs> ครับ
แต่จริงๆอาจารย์พูดอย่างนี้เปิ้ลทำให้เปิ้ลนึกถึงเลยว่าอย่างโควิดเนาะเพราะ
อืม
ปริมาณเราต้องการตรวจเยอะเขาก็พยายาม
ครับ
develop develop แต่จริงๆถ้าโดปมันเกิดเป็นปัญหาระดับเนี้ยชาตินานาจริงน่าจะมีนักวิทยาศาสตร์แบบว่า
ครับ <chuckles> ครับ น่าจะมีครับ
เออแบบเป็น test kit อะไรอย่างเงี้ยเนาะดีป่ะอาจารย์ไม่ต้องใช้ปริมาณโอ้ถึงต้องเยอะ
<chuckles> ใช่ครับนะ ที่มาก ใช่ครับ
นะคะ
ก็ดีครับน่าสนใจครับเออได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรีบไปนำเสนอเขาให้รีบผลิตมา
<laughs> เออ อุ้ยแต่เปิ้ลว่าของจุฬาเราน่าจะมีทีมสามารถทำได้เลยนะอาจารย์
ครับ <chuckles> ครับอืม
แหมค่ะวันนี้ก็น่าเสียดายมากเลยเวลาก็หมดลงแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้และเปิ้ลเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านคงเข้าใจมากขึ้นนะคะเกี่ยวกับโดปว่าเป็นยังไงแล้วก็จริงๆก็หวังว่าสถานการณ์นี้คงจะคลี่คลายไปได้โดยเร็วนะคะค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนก็คงต้องขอลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ <chuckles> ครับ ครับ